เปิดประวัติ ผู้กองธรจากเด็กเลี้ยงควาย สู่สายลับจับทิดแย้ม ร้อยตำรวจเอกนิติธรประชันกาญจนา หรือผู้กองธรรองสารวัตรกองกำกับการห้ากองบังคับการปราบปราม นักสืบฟันเฟืองคนสำคัญ ช่วยปิดคดีอดีตท่านเจ้าคุณแย้ม ยักยอกเงินวัดไร่ขิงหลายร้อยล้าน ร้อยตำรวจเอกนิติธรเคยให้สัมภาษณ์กับนิตยสารคอปแมกกาซีนว่า จบนักเรียนตำรวจนครบาลรุ่น เจ็ดสิบ นักเรียนนายร้อยตำรวจอบรมรุ่น สี่สิบห้า เกิดในครอบครัวชาวนายากจนที่ขอนแก่น เป็นพี่ชายคนโตในจำนวนพี่น้องสี่คน วัยเด็กต้องเลี้ยงควายทำงานรับจ้างช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัว หลังจบมัธยมปลายหันหลังให้บ้านเกิด ออกเดินตามหาฝันด้วยเงินติดตัว สองร้อย บาท ทำงานที่แรกเป็นช่างซ่อมจากโรงทอผ้าเมืองปากน้ำ จนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เจอพิษเศรษฐกิจฟองสบู่แตก โรงงานถูกปิดจึงไปเป็นทหารเกณฑ์อยู่ สอง ปี ออกมาตัดสินใจสอบเข้านักเรียนตำรวจนครบาลรุ่น เจ็ดสิบ ตามความฝันของคุณพ่อ ที่อยากให้ลูกชายเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ รับราชการครั้งแรก ตำแหน่งพลสำรองพิเศษงาน ห้า กองกำกับการอารักขาและรักษาความปลอดภัย กองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ หรือ หนึ่งเก้าหนึ่ง ก่อนย้ายสายงานมาเป็นผู้บังคับหมู่จราจรสถานีตำรวจนครบาลดอนเมือง ชีวิตมาไกลเกินเส้นทางที่คิดฝัน เพราะฝีมือยิงปืนเข้าขั้นห่วยสุดๆ เขาเล่าว่าคืนหนึ่งเกิดเหตุวัยรุ่นคะนองปาอิฐใส่ป้อมตำรวจจนกระจกแตกกระจายขณะที่เขาเข้าเวรอยู่ในตู้ จึงชักปืนยิงใส่ไปหกนัด แต่พลาดเป้าทุกนัด อายตัวเองเป็นถึงตำรวจแต่ฝีมือยิงปืนไม่เป็นโลเป็นพายจะไปปกป้องชาวบ้านได้อย่างไร จึงลงทุนไปฝึกซ้อมยิงปืนในสนามทูปะเตมี ตีซีนักกีฬายิงปืนทีมชาติ ขอช่วยฝึกปรือให้ ฝีมือพัฒนารุดหน้าจนก้าวไปติดทีมชาติไทย คว้ารางวัลแม่นปืนมากมาย ก่อนปิดฉากนักกีฬาทีมชาติ ขณะเส้นทางกำลังรุ่งพุ่งแรงจะได้ไปแข่งโอลิมปิก เมื่อรถประสบอุบัติเหตุแขนหัก แต่ยังคงลงแข่งให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ คว้ารางวัลเป็นกอบเป็นกำตลอดมา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เส้นทางชีวิตราชการเปลี่ยนอีกครั้งผู้ใหญ่เห็นเป็นนักกีฬายิงปืนมือฉมัง เลยชวนวางนกหวีด มาทำงานสืบสวน เป็นผู้บังคับหมู่กองกำกับการ ห้า กองปราบปรามได้ในตำรวจฝีมือดีพลตำรวจตรีภูมินทร์พุ่มพันธ์ม่วงสมัย เป็นรองผู้กำกับ ห้า กองปราบปราม ช่วยติววิชานักสืบแบบจับมือทำจนกล้าแกร่ง ร้อนวิชาตามไล่ล่าลากคอผู้ต้องหาหมายจับค้างเก่า ครองสถิติจับกุมคนร้ายมากที่สุด เป็นอันดับต้นๆของหน่วยจนได้รับฉายาตำรวจเหล็กกองปราบ นอกจากนี้ผู้กองธรได้สร้างผลงานอยู่เบื้องหลังร่วมปิดคดีสำคัญสำคัญได้หลายคดี อาทิจับกุมนายวิทูลศรีตบุตรหรือเอ็ม มือสังหารโหดเศรษฐินีสายบุญยัดตู้เย็นที่เชียงใหม่ จับนายวีรพล ปินอมรหรือปุ๊ก เคยโหดฆ่ายกครัวห้าศพที่อุตรดิตถ์ จับนายณัฐกิจ หรือมีวงอนันต์สุข เจ้าของโรงเชือดหมูยิงสารวัตรกำนันราชบุรีดับพร้อมเพื่อนสองศพ จับนายอำนาจหรือเก่งหยาดเพชร ยกพวกยิงถล่มบ้านอดีตทหารยศพลโท มีทหารติดตามเสียชีวิตหนึ่งสาหัสหนึ่ง จับนายมานะจูเมือง พ่อมดคริปโตสมคบชาวเวียดนามหลอกชาวบ้านลงทุนสูญเงินกว่า ห้าร้อย ล้านบาท นอกจากนี้ยังได้รับรางวัลโล่เกียรติยศ สืบสวนดีเด่นของกองปราบปราม และกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางถึง สาม รางวัลกระทั่งล่าสุด ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ปลอมตัวเป็นเด็กวัดแฝงเข้าไปหาข่าวในวัดไร่ขิงนานหลายเดือน จนสามารถปิดคดี ทิดแย้มอดีตเจ้าอาวาสยักยอกเงินวัดหลายร้อยล้าน ไปเล่นพนันออนไลน์ และเปสีกาคนสนิทได้อีกคดี